ส่วนช้างนั้นรักพี่ตลอดไป ค่าดองของเจ้าขอเส้นแน่เขาไว้ก่อนเด้อนาง มัดจำหัวใจ มาได้สิไปขอแต่ง ตอนนี้บ่พร้อมขอเส้นไว้ก่อนบ่เกินหน้าแล้ง มันเฮ็ดให้อ้ายหลงเจ้าสนใจ คือจังได้ข่าวว่าสาวน้องลาบ่ทันมีไผ ขอจีบได้บ่คนไข้ผู้บ่าวบ้านไกลขอจีบได้บ่ แบบใดที่เจ้ามัก แบบอ้ายก็มักบ่ ติดดินแต่งตัวมอซอสเปคน้องบ่ ได้บ่ คนดี ค่าดองของเจ้าขอเซ็นแน่เขาไว้ก่อนเด้อนาง มัดจำหัวใจบัดลาขายหน้าได้สิไปขอแต่ง ตอนนี้บ่พร้อมขอเซ็นไว้ก่อนบ่เกินหน้าแลง ถ้าให้เด้อคำแพงฮักเจ้าแฮงแฮงว่าที่แฟนอ้าย
ก็เรียนให้ทุกคนทราบ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดบึงกาฬ
อีกรอบครับอีกรอบ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานปั่นจักรยานเราก็เดินทางมาถึง จุดมุ่งหมายแล้วนะครับ ก็คือ จุดสตาร์ทของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการ รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ มี ข้าวราดแกงนะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะ แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บไหมครับแซ่บไหมแซ่บไหม
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.